สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีความภูมิใจนำเสนอนะคะว่าเราก็มีความสามารถในการเลี้ยงดูบอนสีค่ะ วันนี้ได้ได้นำบอนสีที่เราได้ เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เขายังเล็กๆนะคะ ตอนนี้เขาโตเป็นสาวแล้วค่ะ งามสะพรั่งเลย วันนี้ยกตัวอย่างเช่น ท้าวรำไพนะคะ ที่เรา เอฟเขามาตั้งแต่ตอนเขายังเด็กๆค่ะ ตอนนี้เขาโตเป็นสาวเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ท้าวรำไพ แล้วก็กำลังจะมีหลอดมี ใบใหม่ขึ้นมานะคะ มีเราที่บ้านเรามีท้าวรำไพอยู่สองต้นนะคะ ต้น ต้นนี้ก็คือ ใบนี้ เป็นต้นแรกที่เราได้มาตั้งแต่ราคาเขายังแรงอยู่นะคะ ตอนเอฟมาราคาสูงมากค่ะ ตอนนี้ แต่ว่าเขาก็ผ่านการติดเชื้อโรคเชื้อรามานาน เขาก็เลยได้เท่านี้นะคะ ตอนนี้เขาเป็น ต้นบอนสีที่โตแล้วค่ะ ในขณะที่ ท้าวรำไพต้นนี้ได้มา ตอนราคาที่ เอ่อไม่แรงแล้วค่ะ ราคาที่เอฟมาราคาที่ ถูกหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็โต โตเท่าทันกันแล้วค่ะ สวยเหมือนกันเลยค่ะ ที่บ้านเราก็จะมีบูรพา นารีบูรพาอยู่สองต้นค่ะ เพราะบ้านเราเป็นบ้านเล็กนะคะ เราเลี้ยงบอนสีมา มาไว้ ชื่นชมค่ะ เราก็ไม่มี บอนสีเยอะแยะพอที่จะได้ ขายหรือยังไงนะคะ เพราะเราก็เป็นมือใหม่ค่ะ ยังยังยัง ขยายพันธุ์ยังไม่ค่อยเป็นนะคะ ตอนนี้เขาโตเป็นสาวแล้วค่ะ นารีบูรพาค่ะ ต้นนี้ก็ได้มาตอนราคา ลงแล้วนะคะ ได้มาตอนเขายังเล็กๆ ตอนได้มาก็ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็ตอนนี้โตเป็นสาวเต็มที่แล้วนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ ในขณะที่ ต้นนี้เป็นต้นพี่เขาได้มาตอนราคายังแรงอยู่ค่ะ แต่ทั้งสองต้นขณะนี้ ก็ โตเป็นสาวเท่ากันแล้วนะคะ สวยงามเหมือนกันเลย ก็มีอะไรที่อยากอวดเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงบอนสี เพื่อการชื่นชมค่ะไม่ได้ เพื่อการจำหน่ายแต่อย่างใดเพราะว่าเป็นมือใหม่อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาโตหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะลุ้นแล้ว ต่อไปก็คงจะเอฟต้นเล็กๆมาลุ้นต่ออีกทีค่ะ เพราะว่า ที่มีอยู่นี่ก็โตเป็นสาวกันหมดแล้วค่ะ แม้แต่แม้แต่อะไรนะคะเนี่ย สองฝั่งโขงนี่ได้มาต้น เล็กๆค่ะ ตอนนี้เขาก็โตแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ